สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้เจกับมาวินก็มาเดิน park นะคะ เราจะหาดอกไม้สีเหลืองที่พี่ๆคนไทยเอาไปกินกันนะคะ หรือจะเรียกว่า แดนดิไลออนนะคะ หรือ ฟันสิงโตนั่นเองนะคะ ที่เนี่ยมันคือวัชพืชนะคะ มันคือหญ้านั่นเองนะคะ มาวินบอกว่า ถ้าบ้านไหนเขาขึ้น คือดอกไม้ชิ้นนี้ขึ้นบ้านไหนเขาก็จะดึงทิ้งนะคะ เพราะมันเป็นวัชพืช เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะได้ไหม เห็นทางนู้นไหม นั่นเหลืองๆเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเก็บกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปรุงรสที่บ้านนะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็มีของเล่นให้เด็กเล่นแบบนี้ นี่ นี่นะคะ ไอไอตรงนั้นคือห้องน้ำนะคะ ก็อากาศดีก็มีบางส่วนเขาก็มาปิกนิกกันนะ เหมือนกับมานั่งกินอะไรกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาเก็บดอกไม้นะ เอาไปกิน
เก็บดอกไม้ เอาไปกิน
กินได้ไหม
โอ้ไม่ชอบ
เราก็เตรียมถุงมาแล้วนะคะ เจคิดว่าจะมีคนมองเรานิดหน่อยนะ เพราะว่ามันคือ มันคือหญ้านะคะ อยากรู้เราต้องลองใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่คนไทยหลายคนน่ะเอาไปกินนะคะ ก็คือกินได้ทั้งดอกกินได้ทั้งใบเลย เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง เราจะเอาไปไม่เยอะนะ เพราะว่าเจจะลองเฉยๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเอาใบมันไปด้วยนะ คือต้นมันนะคะ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เขาบอกว่าตรงเนี้ย มันจะเหมือนเขาเรียกอะไรอะ เหมือนขี้เหล็กนะคะ เจเด็ดไปก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูใน YouTube อีกทีนึงว่าใช่ไหม นี่นะคะ นี่ คืออันเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนขี้เหล็กนะคะ เหมือนแกง เอาไปทำแกงขี้เหล็กได้ นี่นะ นี่ใบมันนะ เจไม่รู้ว่าถูกต้องไหมนะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปดูใน YouTube อีกทีนึงนะ นี่คือลักษณะดอกมันนะคะ นี่เห็นไหม ตูม บาน แล้วก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือดูนะคะ หนึ่ง สอง นี่ นี่นะ มันก็จะลอยแล้วมันก็ไอมันก็จะมีส่วนที่เป็นเหมือนกับเมล็ดของมันนะพอนี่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 เป็นเมล็ดของมันนะเห็นไหม แล้วมันก็ไปตกที่ไหนมันก็เกิดขึ้นที่นั่นนะคะ <laughs> น่าจะเอาไปแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ถ้ามันอร่อย ก็ได้เรียบร้อยหนึ่งถุงนะ เจก็เดี๋ยวจะเอาไปลองก่อนนะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาด เจก็ได้ทั้งดอกแล้วก็ใบมันเลยนะ ถ้าอร่อย เดี๋ยวกลับมาเก็บใหม่ค่ะ เพราะว่ามันฟรีฟรีโอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ มาดูข้างทางก็มีนะดอกเหลืองๆนี่นะ เวลาเจบอกมาวิ่งว่าสวยแล้วมาวิ่งก็จะส่ายหัวนะคะ เพราะมันคือวีดนะคะ มันคือวัชพืชที่เขาต้องกำจัดนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ เจก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราเอามาล้างกันนะ เจเอามานิดเดียวนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้าอร่อยนะคะ ถ้าอร่อยจริงเดี๋ยวเราจะกลับ ไปเอามาใหม่นะคะ นี่คือส่วนที่เป็นดอกของมันนะคะ นี่ แบบนี้นะ สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้ก็คือส่วนใบที่เขาบอกว่าเหมือนกับใบขี้เหล็กนะคะ ส่วนดอกเจก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาล้าง เดี๋ยวเรามาเอาทำอะไรเดี๋ยวลวกจิ้มน้ำพริกดีกว่า ลองดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวล้างก่อน ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น้ำก็กำลังเดือดเลย เดี๋ยวเจจะลองเอาไปลวกดูนะคะ แล้วก็กินกับน้ำพริก เพราะเจทำแกงขี้เหล็กไม่เป็นนะ แค่อยากรู้รสชาติเฉยๆว่าเป็นยังไงนะ เขาบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ เหมือนกับมีประโยชน์มากกว่าแครอทนะคะ มีวิตามิน เอ สูงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลวกกันเนาะ ก็ใบด้วยนะคะ ใส่ลงไป อันนี้ล้างหลายรอบมากนะ เพราะว่ามันอยู่บนดินนะ เจก็กลัวจะแบบขี้หมาฉี่หมานะคะ ก็ล้าง เขาบอกว่าดอกมันน่ะ เอาไปทำชาได้ด้วยนะคะ ดอกมันทำชาได้ รากมันเอาไปทำเหมือนกับ อ่า อ่า เขาเรียกอะไร กาแฟได้นะคะ ส่วนใบเขาบอกว่าเอาทำกินกับสลัดก็ได้นะคะ มันก็จะมีรสชาติขม เจจะลวกกินกับน้ำพริกนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะ เจก็ลวกเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เอาไปลวกสองน้ำนะคะ เจกลัวมันจะขมเกินไปนะคะ ส่วนใบก็ลวกสองน้ำเหมือนกันนะคะ อันนี้เจก็พอดีมีน้ำพริกเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าน้ำพริกปลานะ เหมือนน้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือดอกที่ยังไม่ได้ลวกนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมทั้งใบทั้งดอกเลย เดี๋ยวลองก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะอร่อยจริงไหม หรือว่าต้องเอาไปแกงได้อย่างเดียวนะ นี่นะ นี่ เราก็ทำเหมือนแบบนี้ เอาน้ำออก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอกินแบบว่าเปล่าๆก่อนดีกว่าเนาะ ว่าเป็นยังไง ขมค่ะ ขมมาก ขมติดคอตรงนี้เลยอะ ขมเหมือนมะระขี้นก ขมกว่า ขมเหมือนกินยา ยาเม็ดแล้วมาติดคออะค่ะ เออ ขม ขมจริงค่ะ ติดคอ ขืนคอ นี่นะคะ อ่ะ ลองดู อืม ถ้ากินกับน้ำพริก ยังได้อยู่ค่ะ ก็ขมๆเหมือน สะเดาหรือเปล่าคะ ขมค่ะ แต่ต้องกินกับน้ำพริกแซ่บๆนะคะ มันก็ลดลดความขมไปเลยนะ ก็โอเคนะคะ แต่ถ้ากินเล่นๆไม่ได้ อืม อืม ได้ ต้องกินกับน้ำพริกไม่ก็อะไรแซ่บๆนะ แล้วก็แกงไปเลย เดี๋ยวเรามาชิมดอกกัน นี่นะคะ หอม อืม ดอกไม่ขมเลยค่ะ ดอกไม่มีรสชาติ ดอกเหมือนผักลวกธรรมดาเลยค่ะ ดอกเหมือนผักลวกเลยแบบจืดๆอะค่ะ แล้วก็อมน้ำหน่อยๆ เห็นไหม ใช้ได้นะ เจว่าเป็นเป็นผักสมุนไพรที่โอเคอะเพราะเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพร เจว่าโอเคเลยทีเดียวนะ อืม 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 อร่อย ดอกอร่อย กินคู่กันค่ะ อร่อย เพราะว่าดอกมันไม่มีรสชาติมันก็ไปดับช่วยความขมหน่อย พอลวกแล้วก็เหมือนผักลวกปกติเลยนะคะ ดู มันก็เหมือนผักลวกทั่วไป เห็นไหมนี่ไง เหมือนผักกวางตุ้งลวกนะคะ สีสวยเลย เจลวกสองน้ำนะ ถ้ากินเล่นๆ ขมมากค่ะ อืม อืม เมื่อกี้กินเยอะหน่อยขม อืม หวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะ เหมือนมะระอะมะระขี้นกขมมาก แต่อร่อยนะคะ ใช้ได้ น้ำพริกอร่อยด้วย กินกับผัก ใช้ได้เลยค่ะ อืม ขมปลาแรมปลาแรมที่ปลายลิ้น โคนลิ้น เจว่าเหมาะสำหรับเป็นอาหารลดหุ่นมากเลยอะผักลวก แล้วที่นี่นะคะ ผักอันเนี้ย วัชพืชอันเนี้ย ขึ้นทั่วเลยค่ะ ขึ้นข้างทาง ขึ้นไหลทาง ขึ้นสนามหญ้านะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยอะคือเขาจะกำจัดมันออกนะคะ มันเป็นวัชพืชนะคะ แต่เจว่ามันสวยดีนะ ดอกเหลืองๆ อืม อืม เจว่าใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เหมาะกับกินกับน้ำพริกด้วย เจไม่เคยทำเมนูอื่นเลยนะ เพราะนี่เป็นเมนูแรกนะ เจก็เดาว่าทุกคนบอกว่ามันขม เจว่าคิดว่าน่าจะกินกับน้ำพริกแล้วน่าจะอร่อยเหมือนกับเรากินใบสะเดา กินมะระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยค่ะ ดอกไม่มีรสชาติเลยจืดๆนะ ส่วนใบมีความขมนะ ถ้ากินเล่นๆคือขมติดคออยู่ตรงนี้เลยค่ะ ต้องกินกับน้ำพริก เดี๋ยวเจจะลองหาสูตรทำแกงขี้เหล็กดูนะคะ เดี๋ยวจะลองไปเก็บอีกรอบนึง เพราะว่ารสชาติโอเคเลยใช้ได้นะ แล้วก็ต้องล้างดีๆหน่อยนะ เพราะมันอยู่กับหญ้ากับพื้นอาจจะมีแบบว่า มีหมามีแมวไปฉี่ได้ต้องล้างเยอะๆหน่อยนะคะ ถือว่าผ่านนะโอเค ยังไงวันนี้เดี๋ยวเจก็ขอตัวไปเลยนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย